สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Witch ชุติกรกับแม่หมอชุติกรนะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอตั้งไว้เลยก็คือ พรสวรรค์ในตัวคุณ จุดเด่นพรสวรรค์ที่คุณเกิดมาแล้วทำได้ดีอ่ะ พวกเราทุกคนมีพรสวรรค์ในตัวติด ในตัวของพวกคุณทุกคนนะ ติดตัวลงมาด้วยนะคะ และถ้าเรารู้ว่าเรามีพรสวรรค์ในเรื่องไหนอ่ะ แล้วนำเรื่องนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์อ่ะ มันจะแบบโฟมากๆเลย เราจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เหมือนเรามีดีอะไรอ่ะ เราเอาของดีของเราอ่ะเอาออกมาใช้ มันไม่ยากเลย มันไม่ใช่ความท้าทาย พรสวรรค์เนี่ยหมายถึง South Node ถ้าเป็นแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะ พรสวรรค์ของเราก็คือ South Node ก็คือสิ่งที่เราทำมันได้ดีมากๆมาแล้วนะคะ แล้ว North Node อ่ะก็คือจุดที่เราจะต้องมาท้าทาย North Node ก็คือจุดประสงค์ในการลงมาเกิด จุดประสงค์ที่จะมาพิชิตหรือทำสิ่งนั้นเรื่องนั้นที่เราไม่ได้ทำได้เต็มที่ในภพชาติที่ผ่านมา ทีเนี้ยวันนี้ไม่เกี่ยวกับจุดประสงค์ในการใช้ชีวิต แต่จะเกี่ยวกับ South Node คือพรสวรรค์ของพวกคุณทุกๆคนที่ติดตัวมานะคะ มาดูพลังงานของพวกคุณกันก่อนเลยนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ในการส่งคำทำนายให้กับพวกคุณ มาเช็คพลังงาน ของพวกคุณกันก่อนนะคะ มาเช็คพลังงานของพวกคุณ ดูซิว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มาทักทายเซฮายกันก่อนนะคะ ช่วงนี้เจอสภาวะอะไรกันบ้าง ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ1ใบนะคะ พลังงานของคุณ1ใบได้1ถ้วยนะคะ1ถ้วย1ถ้วยกับเด็กถือถ้วย แล้วก็3ไม้เท้า1ถ้วยเด็กถือถ้วย3ไม้เท้า มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการเติบโต มีความสุขในการสานต่อ passion ของตัวเอง โปรเจกต์ต่างๆของคุณ คุณมีความสุขในการก้าวหน้า คุณต้องการชีวิตที่ มันไปต่อได้เรื่อยๆ พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้ คุณต้องการความก้าวหน้า คุณต้องการการเติบโต คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คุณ transform ตัวเองได้ตลอดเวลา คุณไม่เคยเป็นคนที่ย่ำอยู่กับที่ และคุณก็ไม่คิดจะย่ำอยู่กับที่ด้วย ถึงแม้คุณจะประสบความสำเร็จแล้วในส่วนหนึ่ง คุณก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในส่วนอื่นๆอีก มันไม่ได้เป็นความโลภสิ่งที่คุณต้องการความสำเร็จมันคือความท้าทาย มันคือการ action มันคือการที่สร้างประสบการณ์ให้กับตัวคุณ คุณจะไม่หยุดให้ชีวิตของคุณมีประสบการณ์แค่นี้ ประมาณนี้มันไม่เรียกว่าโลภนะ โอ๊ย จะทำอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านชาวช่องอาจจะบอกว่าจะทำอะไรนักหนา จะเป็นอะไรนักหนา จะนู่นนี่นั่นอะไรนักหนา คือเขาหยุดประสบการณ์ชีวิตเขาแค่นั้นก็ปล่อยให้เขาหยุดประสบการณ์ชีวิตของเขาไป แต่สำหรับคุณ คุณไม่ได้หยุดที่จะมีประสบการณ์ชีวิตแค่นี้ คุณต้องการประสบการณ์ชีวิตในหลาย ๆ เรื่อง หลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ด้าน และนั่นคือพลังงานของคุณ ที่ยิ่งคุณ action เท่าไหร่คุณยิ่งมีความสุขมากขึ้น ยิ่ง action เท่าไหร่คุณยิ่งรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะคะ และขอดูใต้สำรับนิดนึงนะ ใต้สำรับเป็น Two of Cups เป็นความสุขที่ เหมือนคนที่ connect กับความสุขที่ลงลึกมากๆอ่ะ ความสุขที่ลงลึกมากๆอาจจะหมายถึงความสุขของคู่ twin ได้นะ มันมีสองถ้วยมานะ คือวันนี้เอาเป็นว่าถ้าคนที่ไม่เกี่ยวกับคู่ก็คือที่แม่หมอพูดไปเลยพลังงานของคุณนะ แต่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคู่เนี่ย แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังมีความสุขกับการได้เจอคู่แท้คู่ที่แบบ คู่ที่ connect กันน่ะหรือใกล้จะเจอแล้วประมาณนี้นะหรือใกล้จะเจอแล้วคือคุณรู้สึกว่ามันจะมีอะไรบางอย่างใครบางอย่าง หรือ สิ่งที่มันไกลกันออกไปอ่ะมันจะกลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งนี่ในความรู้สึกที่สำหรับเรื่องคู่นะ และถ้าคนที่แบบมันไม่มีคู่แม่หมอแต่ฉันก็รู้สึกแบบที่แม่หมอบอกนั่นแหละมันรู้สึกเหมือนกำลังจะได้ใกล้ชิดกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นความใกล้ชิดในระดับที่ลงลึกมากๆในระดับจิตวิญญาณ หน้าตาเขาหรือตัวตนเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำแต่คุณน่ะรู้สึกคอนเน็กกับพลังงานบางอย่างที่อยู่ไกลกันมากอะ แต่เหมือนเขาใกล้เข้ามาอะไรประมาณนี้ด้วยนะอันนี้เป็นความรู้สึก อีกส่วนหนึ่งนะคะอีกส่วนหนึ่ง แล้วมาดูนะคะว่าพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมา สิ่งที่คุณทำแล้วดีที่สุด work ที่สุดง่ายที่สุด คือเรื่องอะไรคะอย่าเพิกเฉยกับพรสวรรค์ของตัวเองนะ นั่นคือโอกาสเลยนะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีพรสวรรค์อะไรอ่ะนั่นคือโอกาสเลย พรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ คือสองดาบ คือสองดาบเดี๋ยวขยาย สามดาบโอ้ยพรสวรรค์อะไรเนี่ย ฉันเป็นคนคิดมากนี่คือพรสวรรค์หรือเปล่าแม่หมอ10 เหรียญ ขยายไปก่อนไพ่ไม่อยากบอกเลยแต่ไพ่อยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณไพ่อยากจะทักทายคุณไพ่ไม่อยากจบแค่นี้ แล้วก็10 ถ้วยเห็นไหม พรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมา ใต้สำรับเป็นอะไรเป็น3ถ้วยสง่างามเหลือเกิน สิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีตชาติและมันเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมาเลยเนี่ยแม่หมอคิดว่าคุณเป็นคนที่ ผ่านด่าน ทุกด่านในชีวิตได้เรียกว่าเป็นด่านที่โหดที่สุดคุณก็ผ่านได้ทุกด่าน ผ่านได้ยังไงไม่รู้ แต่ผ่านมาแล้ว ผ่านได้จากตัวคุณ มันคือพรสวรรค์ในสติปัญญามันคือพรสวรรค์ของความอดทน พรสวรรค์เรื่องหนึ่งคือความอดทนมากๆ เจอความเสียใจ เจอปัญหาเจอวิกฤตหาทางออกไม่ได้นู่นนี่นั่นคุณออกมาได้ตลอดอ่ะ บางคนอกหักผิดหวังกับความรักโอ้โหแทบไปไม่เป็นแต่ทุกวันนี้คุณก็เฉิดฉาย นั่นคือพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมา คุณปลอบประโลมจิตใจตัวเองได้ คุณนะพรสวรรค์ของคุณน่ะคือการที่ คุณกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะ ออกจากจุดที่ทำให้เสียใจได้เรียกว่าพรสวรรค์ไหมเรียกว่าพรสวรรค์ เพราะส่วนใหญ่บางคน ไม่ลืมความเสียใจของตัวเองไม่ลืมบาดแผลของตัวเอง จมอยู่กับบาดแผลจมอยู่กับความเสียใจวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าอยู่อย่างนั้น เหมือนเสพติดความเสียใจแต่สำหรับคุณนะถ้าเจอเยอะในระดับที่แบบสุดๆไปเลยเนี่ยแต่คุณสามารถเอาจุดนั้นน่ะคุณสามารถมองความเสียใจของคุณมอง ความ เขาเรียกว่าอะไร เรื่องแย่ๆเรื่องที่มันท้าทายที่สุดในชีวิตของคุณที่แบบโอ้โหมันสุดยอดแล้วในชีวิตอ่ะคุณมองเรื่องนั้นเป็นครู คุณมองเรื่องนั้นเป็นบทเรียนคุณมองเรื่องนั้นเป็นฐานสำคัญที่ทำให้คุณมีความมั่นคงในอนาคตมั่นคงทั้งทางด้านจิตใจมั่นคงทางด้านร่างกายมั่นคงทางด้านความรู้สึก ถ้าคุณไม่ผิดหวังในเรื่องใดเรื่องหนึ่งคุณจะไม่ได้สมหวังในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลยคุณรู้ตรงนี้คุณรู้จุดนี้พอคุณรู้จุดนี้ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนคุณสานต่อความรู้สึกของตัวเองได้เสมอๆนี่คือพรสวรรค์นะพรสวรรค์สรุปแล้วพรสวรรค์ในตัวของคุณคือเป็นคนที่ฮีลตัวเองได้ดีมากๆเป็นคนที่เยียวยารักษาบาดแผลของหัวใจตัวเองได้ดีมากๆเจ็บเอง รักษาเอง เป็นแบบนั้นเลยและที่สำคัญพรสวรรค์ของคุณนะจะเอาประสบการณ์จากการบาดเจ็บทางด้านจิตใจของคุณนี่แหละมาเพื่อเยียวยาตัวเองก่อนแล้วคุณสามารถเยียวยาผู้คนได้เพราะคุณเป็นต้นไม้ใหญ่ คุณเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่คุณเป็นเหมือนร่มเงา ให้กับ10เหรียญกับ10ถ้วยเนี่ยจะมีกลุ่มคนจะมีองค์กรหรือจะเป็นครอบครัว คุณจะสร้างอาณาจักรของครอบครัวของคุณขององค์กรของคุณอาณาจักรแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อาณาจักรของความสุขอาณาจักรของความสบายใจ คุณเป็นเปรียบเหมือน หมอที่รักษาหัวใจผู้อื่นได้ เพราะหมอที่รักษาหัวใจผู้อื่นได้เนี่ยเขาต้องรักษาตัวเองมาก่อนแล้วเขาต้องรู้อะไรรักษาได้ ถ้าหมอ ที่รักษาอะไรไม่เป็นไม่เรียกว่าหมอนะ ไม่เคยเรียนมาเลยว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ก็ไม่เรียกว่าหมอเพราะเขารักษาไม่ได้ แต่คุณรักษาได้ถูกจุดเป็นหมอที่เก่งมากนี่คือพรสวรรค์ของคุณ เป็นหมอที่เก่งมากจริงๆรักษาบาดแผลทางใจได้ดีมากๆอาจจะเป็นคุณหมอจริงๆก็ได้อาจจะเป็นพยาบาล หรืออาจจะเป็น healer ต่างๆเนี่ยรักษาบาดแผลต่างๆผู้เยียวยาผู้รักษานี่แหละคือตัวคุณนี่คือพรสวรรค์เพราะคุณเคยทำมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติคุณเป็น healer มาแล้วตั้งแต่อดีตชาติคุณเป็นผู้เยียวยาผู้รักษามาแล้วตั้งแต่อดีตชาติไม่ว่าจะเป็นผู้เยียวยารักษาในเรื่องใดอาจจะไม่ใช่ปัญหาทางใจแต่คุณอาจจะเป็นผู้เยียวยาทางกายมา ในภพชาติอื่น เป็นหมอในภพชาติต่างๆมาแล้วหมออะไรก็ตามหมอได้ทุกอย่างเลยเป็น healer มาแล้วล่ะนี่แหละภพชาตินี้พรสวรรค์ของคุณคือการเป็น healer นะแล้วมาช่วยให้สังคมคนรอบข้างคนรอบตัวองค์กรของคุณหรือกลุ่มคนที่คุณสามารถช่วยเขาได้ให้เติบโตคุณเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์อะ ที่ส่งต่อเมล็ดพันธุ์ดีๆให้กับคนอื่น ได้ด้วยได้ดีด้วยนะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีกคะเกี่ยวกับพรสวรรค์ของคุณ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะ ทำไมท่านเจอความเสียใจบ่อยจังแม่หมอนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องมาทำข้อสอบคุณจะได้ไปพอคุณออกจากจุดนี้ได้อะคุณสามารถช่วยคนอื่นได้อะว่าความทุกข์ตรงนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะมันออกได้ยังไงเพราะอะไรมันต้องเป็นแบบฉบับของคุณจริงๆแล้วก็ไพ่9เหรียญไพ่9เหรียญ ไพ่3ไม้เท้าสิ่งที่คุณต้องการมันเกิดขึ้นแน่นอน3ไม้เท้าคือการเติบโตคุณเติบโตได้จากความเสียใจนะจริงๆคุณเติบโตได้จากบาดแผล ทางใจของคุณคุณเติบโตได้จากสิ่งนั้นมันเหมือนคุณมีภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าคนอื่นคุณสร้างภูมิคุ้มกันของตัวคุณได้ดีกว่าคนอื่นนี่แหละคือพรสวรรค์ของคุณ ราชินีถือดาบชัดเจนนะชัดเจนมากๆเลยราชินีถือดาบคือแก่งคือเก่งคือชัดเจน ราชินีถือไม้เท้าคุณ เอาอะไรมาไม่มีพรสวรรค์ แล้วก็เด็กถือเหรียญเห็นไหมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พรสวรรค์ในตัวของคุณคือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอๆใต้สำรับนะคะเป็น Devil เป็น Devil เนี่ย ความหมายของ Devil เดี๋ยวมาขยายความหมายของ Devil เป็น The Wheel of Fortune Devil กับ The Wheel of Fortune สวยจังเลย ไพ่น่ารัก Devil The Wheel of Fortune เนี่ยพรสวรรค์ของคุณเนี่ยก็คือการเอาตัวรอดอะเอาตัวรอดคุณไม่ใช่ถ้าเปรียบเทียบกับหนังนะถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงอะคุณไม่ใช่นางเอกที่อ่อนแอไม่ใช่นางเอกที่แบบผ้าพับไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยคุณเป็นสายบู๊ คุณเป็นนางเอกสายบู๊อะสายแบบ ฟาดฟันสายแบบว่าไม่ได้ไป เขาเรียกว่าอะไรอะล้ำเส้นใครไปไร้กาดกับใครไม่แต่ใครอย่าล้ำเส้นอย่าไร้กาดในพื้นที่ของคุณแล้วคุณก็สามารถสร้างพื้นที่หรืออาณาจักรของคุณน่ะได้แกร่งมากๆถ้าคุณจะปกครองใครได้สักคนหนึ่งอ่ะคุณปกครอง หลายคนเลยอ่ะมันไม่ใช่ปกครองคนคนเดียวอ่ะแม่หมอเห็นการปกครองคนหลายๆคน ราชินีแห่งอาณาจักรนั้นเลย ถ้าเป็นผู้ชายแล้วแม่หมอผมเป็นผู้ชายผมฟังแม่หมอเนี่ย คุณก็เป็นราชา แต่ถึงไพ่ราชาไม่ออกไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้เป็นราชาในอาณาจักรของคุณนั่นหมายถึงคำว่าราชาของคุณน่ะเพราะคุณไม่ได้ต้องการเป็นคนที่ จะต้องเขาเรียกว่าmasculine จ๋าอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเป็นราชาที่มีความเป็นเป็น feminine ความเป็นหยินมีความเป็นหยินมีความเป็น feminine ในตัวเองสูงมีความเมตตาไง คุณเป็นราชาแห่งอาณาจักรของคุณแต่ก็ด้วยความเมตตา แต่อย่าให้แบบ เกรี้ยวกราดขึ้นมานะ ถ้าเกรี้ยวกราดขึ้นมาคือ Devil แบบแฝงเลยนะ แฝงตัวเลย Devil แฝงตัวเลย ไม่ได้ว่าเอา Devil มาใช้ครอบงำตัวเอง แต่ในเมื่อยามจำเป็น Devil ใช้ประโยชน์ได้ ใช้ประโยชน์ได้ในการฟาดฟันคนที่เขา ล้ำเส้นหรือมาสกัดกั้นการเติบโตของคุณอ่ะ คุณจะจัดได้เรียบเลย คือคุณไม่ได้ไปล้ำเส้นใคร แต่ถ้าใครมาล้ำเส้นการเติบโตของคุณอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณ มีแผนการแบบแผนของคุณในการปกป้องตัวเองได้ดี นะคะ เพราะว่า The Wheel of Fortune กับ Devil เนี่ยคุณเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองได้อะ คุณอาจจะไม่ได้เติบโตจากการที่เป็น คนที่เป็นเหมือนผ้าพับไว้ เป็นคนดี เป็นคนที่ต้องอดทน เป็นคนที่ไม่กรีดกราด ไม่โวยวายเลย มันก็ไม่ใช่อ่ะ คุณไม่ได้เติบโตเพราะด้านนั้นเสมอ คุณเติบโตเพราะการที่คุณได้รู้จังหวะในการใช้ชีวิต คุณอาจจะเจอความเจ็บช้ำน้ำใจมากกว่าคนอื่นเยอะ เพราะว่าคุณจะแกร่งกว่าคนอื่นไง นั่นแหละคือพรสวรรค์ เบื้องบนรู้นะว่าถ้าเกิดคุณเจอเรื่องนี้คุณรับมือไหวอ่ะเขาถึงให้คุณเจอบ่อยหน่อย แต่ถ้าเจอแบบเยอะๆแล้วหมดแล้วอย่างเงี้ย ผ่านด่านแล้วก็ไม่ค่อยเจอแล้วล่ะนะ ถ้าสังเกตตัวเองนะ ถ้าแบบเจอแบบวิกฤตแบบหนักๆมาแล้วอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยเจออะไรที่มันหนักๆแล้ว เพราะคุณสอบผ่านแล้ว คุณผ่านด่าน คุณมาได้ถึงตรงจุดเนี้ย ถือว่าอะไรเข้ามามันก็ผ่านได้หมดแหละ มันสิ่งใหญ่ๆ สิ่งที่เป็นวิกฤตหนักจริงๆ มันผ่านไปแล้ว แล้วคุณผ่านมันมาได้ ไอ้วิกฤตเล็กๆน้อยๆกระจัดกระจายเนี่ย โอ้โห เป็นเรื่องหมูๆ เป็นเรื่องจิ๊บๆสำหรับคุณเลยนะคะ แล้วก็ พรสวรรค์ของคุณจะนำพาเงินทองมาให้กับคุณด้วยนะนำพาทรัพย์ในเมืองมนุษย์เนี่ยมาให้กับคุณด้วย ใครไม่ต้องการทรัพย์บ้างแม่หมออยากรู้ ทุกคนต้องการทรัพย์ ยังไงต้องมีทรัพย์นะ แต่การต้องการทรัพย์ของเราอ่ะมันมาตรฐานมันวัดค่าไม่เหมือนกัน บางคนต้องการ10 ล้าน บางคนต้องการ1 ล้าน บางคนต้องการแสนเดียว เนี่ย มันเป็น feel ของความต้องการต่างหาก ไม่ต้องมาวัดค่า อย่าวัดค่าแบบเออเธอมีตังค์ไม่ถึง10 ล้าน เธอจะมาเรียกตัวเองว่าเป็นคนมั่งคั่งหรอ ไม่ใช่นะ ตัวเลขไม่ใช่เลยนะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรคะ อิสรภาพเป็นของคุณนะ คุณชัดเจนแล้วไพ่ออกมาแบบ confirm เลย ไพ่ออกมา confirm ว่าพรสวรรค์ของคุณเนี่ย โอ้โห พลังงาน พลังงานคือเลิศ พลังงานคือชัดเจน พลังงานคือเหมือนรู้แล้วว่าตัวเองมีพรสวรรค์อะไรอะนะ เหมือนคุณรู้แล้วคุณจะใช้พรสวรรค์ของคุณเนี่ย แล้วคุณจะใช้พรสวรรค์ของคุณในการต่อยอด การใช้ชีวิตเพื่อนำให้คุณไปสู่จุดประสงค์ ในการใช้ชีวิตให้ได้ แล้วก็เพื่อนำไปสู่การ พิชิตจุดประสงค์ในการลงมาเกิดในภพชาตินี้ทำ South Node ไอ้ทำ North Node ของคุณทำจุดประสงค์ของคุณในการลงมาเกิดให้สำเร็จ คุณจะต้องใช้พรสวรรค์เป็นตัวหนุนหลัง และคุณก็รู้แล้วพรสวรรค์ของคุณคืออะไรอ่ะ คุณต้องใช้สิ่งนี้แหละเป็นตัวหนุนหลัง ให้คุณได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการในภพชาตินี้ มีไหมใครที่ลงมาแล้ว รู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีจุดประสงค์เลย มันไม่มีใครที่ไม่มีจุดประสงค์ แต่มันมีคนที่ยังไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของคุณคืออะไร มันมีแค่นั้นแหละ มันมีอยู่2กรณีเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณจุดประสงค์คุณยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันมีจุดประสงค์อะไรในการลงมาเกิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อคุณเอาพรสวรรค์ของคุณเนี่ย ที่ทำได้ดีมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วมันก็ติดมาในภพชาตินี้ด้วยเนี่ย เป็นแรงผลักดันให้คุณเข้าหาจุดประสงค์ของคุณให้ได้ และพอคุณเข้าหาจุดประสงค์ของคุณได้เมื่อไหร่นะโอ้ชีวิตง่ายขึ้นมาก ง่ายขึ้นมาก ถ้าคุณรู้จุดประสงค์ของคุณเพียงแค่แบบสมมติเข้าสู่เส้นทางจุดประสงค์ของคุณจริงๆเพียงแค่ปีเดียว คุณเชื่อไหมชีวิตของคุณแบบพลิกเลย หน้ามือเป็นหลังมือเลย จากคนที่มีหนี้สินล้นมือกลับกลายเป็นคนที่มีมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เลยแบบนั้นจริงๆนะ ขอให้หาจุดประสงค์ของตัวเองให้เจอ ค่อยๆทำตามจุดประสงค์ของตัวเองไปเรื่อยๆ เข้าใกล้มันไปเรื่อยๆ เอาพรสวรรค์ของเราเป็นภาชนะ พาหนะ เป็นพาหนะ ขับเคลื่อนตัวเองไปสู่เป้าหมายแล้วกันนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้น่าจะประมาณเท่านี้นะ รู้สึกว่าคุณมีสติปัญญาและคุณมีความสามารถมากๆอยู่แล้ว ก็ให้อิสระกับตัวเองแบบเยอะๆนะ อิสระคือ keyword สำคัญเลย มีอิสระเข้าไว้ ใครจะคิดยังไง ใครจะอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีอิสระ ต้องแบบ มันเหมือนเป็นคำหยาบๆเลยนะ ต้องหน้าด้านในการให้อิสระกับตัวเองเลยอะ จริงๆบางครั้งมันต้องใช้แบบนั้นนะ เพราะเรามันติดอะไรหลายๆอย่างนะ ตัวแม่หมอเองก็แบบเหมือนติดนิสัยเดิมๆ เหมือนติดประเพณี ติดสังคมที่อยู่รอบข้าง ติดคำว่าครอบครัว ติดคำว่าเกรงใจอย่างเงี้ย มันเลยแบบปิดกั้นตัวเองอะ ปิดกั้นตัวเองจากอิสระที่ตัวเองจะสามารถให้ตัวเองได้อะ คุณก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ไพ่2ใบนี้3ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย เท่ากับคุณมันทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดอะ คุณอย่าปิดกั้นอิสรภาพของตัวเองก็พอ อย่าเอาอะไรมาปิดกั้นเลย คือหน้าด้านที่จะต้องมีอิสระเลยแหละ <laughs> พูดแบบนี้แล้วพูดหยาบๆเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วเข้าใจแม่หมอนะ ก็ดีไป แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยนะ อย่าไปเก็บอะไรที่มันไม่โอเคเลยนะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับคุณอยู่แล้ว ใช้พรสวรรค์ของคุณนำทางได้เลยนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ เข้าสู่จุดประสงค์ของคุณ แล้วมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง แล้วก็ใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่น ตามจุดประสงค์ของคุณเมื่อชาติที่แล้วอ่ะมันจะสนับสนุนคุณไปด้วย ถือภพชาตินี้คุณจะมีจุดประสงค์เพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นเพื่อใครก็ตามอ่ะมันจะสอดคล้องกับบุคคลอื่นๆเสมอๆและการสอดคล้องกับบุคคลอื่นๆเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมมันเหมือนพลังทวีอ่ะคุณไม่ได้ทำให้ตัวเองดีคนเดียวมันสามารถช่วยคนอื่นให้ดีตามไปด้วยนั่นเท่ากับพลังทวีแล้วมันจะทวีคูณทวีคูณไปเรื่อยๆสิ่งที่คุณต้องการมันคุณต้องการ10อย่างเงี้ยมันจะเพิ่มพลังทวีไปคุณอาจจะได้100คุณต้องการ100มันอาจจะได้พันคุณต้องการพันอาจจะได้หมื่นแสนล้านอะไรก็ว่าไปนะคะประมาณนี้เลยขอให้คุณมีความสุขมากๆและโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ